พยดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบากดอยและเรือนใหญ่ตรุวนาคหนีเทพยดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้พฤกษาสัน
จ้ะ เสร็จเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ
เทหาวัตถุหิเกเต เทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนไร่และโรงนา ภุมมาเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในพื้นภูมิภาค จยันตุเทวาเทพยดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ยวันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญให้ท่านเสด็จลงมา สโมสรประชุมช่วยอำนวยพระพรชัย ชารัธารวิสเม เทพยดาเจ้าที่อยู่ในห้วงเหวผา ฝั่งน้ำและบนบกมิได้เสมอกัน ยักษ์คันทัพนาคา ใช่แค่เท่านั้นอีกทั้งยักษ์สาคนทันและนาคราชผู้ที่เป็นใหญ่ ขอเชิญให้มาช่วยอำนวยผล ติดขันธาสันติเกยังเทพยดาเจ้าผู้มีความสุขทุกตำบล มุนีวรจนังอีกทั้งพระฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตบะเดชา สาธุดูก่อนเทพยดาเจ้าทั้งปวง มีจงกระเซ็มสารตามลำดับทุนันโตจงเงียโสสดับอัฏฐะอันล้ำเลิศขออัญเชิญเถิดทุกพระองค์ วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่าน ให้เสด็จลงมาช่วยอำนวยพระพรชัย ในงานพิธีบวงสรวงองค์พระธาตุล่าหนอง เนื่องในงานนมัสการสมโภช องค์พระธาตุล่าหนองประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ มณฑลพิธีศักดิ์สิทธิ์ลานหน้าองค์พระธาตุล่าหนองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย โดยท่านราชันสุนมั่ว ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายประธานในพิธี ท่านนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าประชา